สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารดน้ำต้นไม้กันนะคะ วันนี้คุณจะพามาดูวิธีการรดน้ำต้นไม้นะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศร้อนมาก อากาศจะร้อนประมาณ 40 องศา 3 วันติดกันเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรารดน้ำเราก็จะต้องรดแบบเยอะๆเลย
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็เป็นสายยางปกตินี่เลยค่ะ เวลารดน้ำคุณก็จะรดตรงที่มันเป็นช่องว่างระหว่างต้นไม้นะคะ พยายามอย่าให้โดนใบ เพราะว่าถ้าแดดร้อนๆเนี่ยมันจะทำให้ใบไหม้ จริงๆก็ร้อนตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ คุณก็ตื่นมาตั้งแต่เช้ารดน้ำนะคะ วันนี้ก็ตื่นมารดน้ำตั้งแต่เช้าอีก ตอนที่รดตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็เวลาประมาณ 7 โมงกว่านะคะ แต่แดดก็เริ่มร้อนแล้วอะ เราก็จะไล่ไปตามช่องว่างระหว่างต้นไม้ไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างนั้นเนี่ยน้ำมันก็จะไหลไปที่ต่างๆเองนะคะ ถ้ารดโดนใบก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็พยายามปัดๆเขย่าๆให้น้ำที่ค้างตามใบให้ออกมา หรือจะใช้ที่เป่าลมเป่าน้ำออกก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณก็ปัดๆเอาเพราะว่ามันเร็วดี ส่วนไม้ที่อยู่ในกระถางก็รดตามข้างๆกระถางค่ะ เจลลี่บีนชมพูช่วงนี้สีสวยมากเลยค่ะ หน้าร้อน ถึงแม้ว่าออสเตรเลียตอนนี้จะเป็นหน้าร้อนนะคะ แต่ที่รัฐที่คุณอยู่เนี่ยตอนเช้าๆบางวันมันหนาวเลยค่ะ อุณหภูมิแบบ 10 องศาอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้สีเขาสวยนะคะ แต่ก็ต้องเอาวางไว้ในที่ที่ได้แดดเช้า คุณมีกระถางที่วางไว้ที่ได้แดดสายกว่านี้ค่ะ แต่สีก็จะไม่สวยเท่านี้ รดน้ำเสร็จแล้วก็มาสะบัดสะบัดเขย่าเขย่าหน่อยนึง ให้น้ำออกจากใบนะคะ ต้นไม้สดชื่นเลยนะคะ นี่เดี๋ยวคุณจะให้ดูกระถางนี้ ตอนแรกเขาจะอยู่มุมข้างหลังนู่นนะคะ สีไม่ได้สวยแบบนี้นะคะ สีก็จะมีแบบชมพูอ่อนๆ แล้วพอย้ายมาอยู่ที่ใหม่เนี่ยได้แดดดีขึ้น ตอนนี้สีสวยมากเลยค่ะ ต้นไม้ชนิดเดียวกัน ถึงแม้ว่าอาจจะอยู่บริเวณใกล้ๆกันนะคะ แต่ว่าถ้าเขาได้แดดไม่เหมือนกันเนี่ย สีเขาก็จะมีความต่างกัน การที่ได้แดดเช้าเนี่ยมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่หน้าหนาวก็ตามนะคะ มันจะช่วยเรื่องสีได้ ส่วนต้นไม้ที่อยู่ในแปลงอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ ก็รดระหว่างต้นนะคะ อันนี้คุณรดไปแล้วนะคะ รดไปแล้วก็ถอนหญ้าไปด้วย เด็ดดอกไปด้วย หญ้ามันเยอะมากนะคะ ทุกคนมาทุกทิศทางเลย ถ้าอยากได้สวนสวยๆนี่ต้องขยันค่ะ ต้องขยันเท่านั้น ถ้าไม่ขยันเนี่ย มันจะรกมาก นี่นะคะ ส่วนฝั่งทางโน้นนี่ แดดยังส่องไม่ถึงนะคะ เนี่ย พวกนี้ก็รดน้ำไปแล้ว น้ำที่ค้างตามใบก็เนี่ยค่ะ เขย่าเขย่า แล้วเดี๋ยวสักพักใบก็จะแห้งแล้วค่ะ ส่วนที่ไหม้ก็มีนะคะ ทุกคนก็อาจจะเห็นใบขอบใบไม่ไหม้ เนี่ย ก็จะเป็นสีดำๆขอบๆนะคะ มันก็จะมีแบบที่เน่าเหมือนโดนนึ่งแดดไปบ้างเหมือนกัน แต่โดยส่วนใหญ่ก็ถือว่าโอเคค่ะ ไม่ได้เสียหายมาก พอรดน้ำเสร็จคุณก็จะชอบมาเดินดูรอบๆอีกสักครั้งสองครั้งนะคะ ดูว่าเรา ข้ามตรงไหนไปบ้าง แล้วก็หาเวลามาชื่นชมดูความงามของสวนไปด้วย เพราะว่าเราก็ลงแรงกายแรงใจไปเยอะ แค่รดน้ำตอนเช้านี้ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ เสื้อเปียกเหงื่อโชกไปหมดเลย นี่ก็ยังรดไม่เสร็จนะคะทุกคนยังมีอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นต้นไม้กระถาง ฝั่งนี้คุณก็จะใช้บัวเล็กๆนะคะ บัวรดน้ำ ก็จะหยอดตรงข้างกระถาง ก็อาจจะทุลักทุเล <laughs> ไม่ใช่ ก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่ามือซ้ายก็ถือกล้องไปด้วยนะคะ คริสเพจที่อยู่ในดินสวยกว่านะ ในกระถางเนี่ยโดนนกจิก ไม่สวยเลย นี่นะคะก็หยอดข้างกระถางไป ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางตรงนี้เนี่ยก็จะแห้งหน่อยนึงนะ เพราะว่าถ้าปลูกในกระถางอะน้ำมันจะแห้งเร็วกว่าต้นไม้ที่ปลูกลงดินอยู่แล้ว นี่นะคะก็หยอดไปเรื่อยๆค่ะ จริงๆก็ใช้สายยางได้แหละ แต่ว่ามุมเนี้ยคุณต้องไปดึงสายยางมาจากข้างหน้าบ้าน ก็ขี้เกียจนะคะ ก็เลยใช้บัวรดน้ำอันเล็ก แต่ก็จะใช้เวลานานกว่าใช้สายยางอีก นี่ขอบใบก็จะมีดำๆบ้างนะคะ ไหม้บ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ชอบก็เด็ดออกได้ค่ะ นี่ก็รดน้ำมุมนี้เสร็จแล้วนะคะ เดินชมสวนนิดนึง มุมนี้ก็จะเป็นใยแมงมุมเยอะมากนะคะ ทุกคนมีทุกกระถางเลย บางทีคุณก็ปล่อยให้เป็นใยแมงมุมอยู่อย่างนั้นล่ะ เพราะว่าถ้าปัดวันนี้นะ พรุ่งนี้ก็มาอีก ต้นไม้ในกระถางนี้ก็จะเป็นไม้ซ้ำๆกับที่ปลูกลงดินนั่นแหละค่ะ นี่ก็เป็นต้นไม้อีกมุมหนึ่งนะคะ ที่คุณก็รดน้ำไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินส่องดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มุมนี้ก็เป็นต้นไม้ที่เคยอยู่ในกระถางมาก่อนค่ะ ก็จะต้นเล็กๆ แห้งๆเหี่ยวๆนะคะ คุณก็เอามาปลูกรวมๆกันในกระถางตรงนี้ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่โดนแมลงกัดใบนะคะ เป็นแผลแบบเยอะกว่านี้อีก แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยดีขึ้นบ้าง นี่นะคะทุกคนดูต้นเอ็กเชเรียต้นใหญ่ๆต้นนี้ เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ให้ลูกนะคะ คุณมีอยู่ 2-3 ต้น แต่ว่าต้นอื่นไม่มีวี่แววว่าจะมีลูกนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับการดูคลิปนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ